เผอิญนะครับผมไม่รู้ว่าอี Facebook มันรู้ได้ไงอยู่ๆมันเด้งขึ้นมานะครับหน้าฟีดคือกิเลสนะครับมีไว้ให้เราสนองนะครับเสียตังค์อีกแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Biker Buffet ทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กันในรายการ Biker Buffet นะครับ วันนี้นะครับก่อนจะมาชมคลิปนะครับรบกวนกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับให้ช่อง Biker Buffet ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะจะได้รับแจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่นะครับคือเรื่องของเรื่องนะครับมันมีอยู่ว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับแล้วก็ คือ รถเลอะแทบทุกวันนะครับแล้วผมเป็นคนไม่ชอบรถเลอะนะครับก็เลยต้องล้างทุกวัน พอล้างทุกวันผมก็ขี้เกียจเอาไอ้น้ำยาล้างรถนะครับใส่ในถังและกระมังแล้วกวนๆๆเพื่อมาจุ่มถังทีนึงเช็ดทีนึงจุ่มถังทีนึงเช็ดทีนึงมันเมื่อยมันปวดหลังนะครับเผอิญนะครับผมไม่รู้ว่าอี Facebook มันรู้ได้ไงอยู่ๆมันเด้งขึ้นมานะครับหน้าฟีดนะครับเป็นกระป๋องคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นกระป๋องพ่นพวกน้ำพวกอะไรเนาะมันไม่ใช่กระป๋องพ่นโฟมผมไปเจอกระป๋องพ่นโฟมนะครับใน Facebook นะครับดูแล้วน่าจะ work นะครับเพราะเขา Review มาเยอะมากคือกิเลสนะครับมีไว้ให้เราสนองนะครับผมก็เลยกดสั่งซื้อไปนะครับ เสียตังค์อีกแล้วเนี่ย ผมเห็นแล้วแบบติดใจอ่ะ มันน่าจะ work อะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยกดสั่งซื้อไปนะครับก็เสียตังค์ไปที่เรียบร้อย ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เอามาลองดูเนี่ยเห็นไหมและแล้วนะครับของก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับส่งผ่านเคอรี่นะครับอันนี้ผมก็มีแกะมาแล้วนะครับจะได้แกะง่ายๆนะครับผมจะมาแกะให้ดูเลยว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่ item หลักอยู่นี่ครับ มาแล้วครับเขาเรียกว่าอะไรนะ IK Foam เหรอ Cleaning Sprayer นะครับเป็นตัวพ่นโฟม ข้างในให้อะไรอีกไหม ไม่มีครับเป็นกระดาษรองกับ bubble ครับ โยนทิ้งไปครับ ก็ เขาจะมีบอกวิธีการใช้อยู่ข้างๆนะครับเป็นของนอกด้วยมั้งใช่ไหมน่าเป็นของนอกด้วยนะครับแจ่มเลย เนี่ย โอ้เท่าไหร่วะ จุได้สูงสุด 0.75 ลิตรก็ไม่ถึง1ลิตรเกือบลิตรหนึ่งนะครับ มี QR ด้วยอ่ะมาดูกันในกล่องเดี๋ยวมีอะไรบ้างเป็นกระป๋อง Spray ครับไว้พ่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็จะมี อะไรอะ คู่มือ ให้คู่มือมาด้วย มันเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับผมขี้เกียจอ่าน น้ำยาครับอันนี้เป็นโปรครับเขาแถมมาครับเป็นน้ำยาสำหรับ เป็นสบู่ครับสบู่ล้างรถนะครับที่ทำให้เป็นฟองนะฮะ มีอะไรอีกดูสิ นี่มีหัวให้เปลี่ยนด้วย อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้ไงมันเป็นเหมือนโฟมเลยอ่ะเขามีหัวให้เปลี่ยนด้วยนะครับหัวละเอียดหัวหยาบไงก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวเอากล่องไว้นู่นกัน วิธีใช้นะครับ รู้สึกจะ ปั๊มเอานะครับ ใช่เป็นวิธีปั๊มแล้วก็กด วาล์วตรงนี้ไว้กรณีแบบ เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะเราไม่ต้องเปิดฝาครับเราก็ยกตรงนี้ลมก็จะออกหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหัวได้ นะครับก็ยังไงไปดูตอนผม ทดลองใช้ดีกว่านะครับว่ามันจะ work แค่ไหนนะครับคลิปนี้รีวิวดิบๆครับถ้าดีไม่ดีไงก็พิจารณาเอาเองนะครับผมก็แค่ทำให้ดูเพราะว่าผมก็อยากได้เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่านี่ฝนตกครับตอนนี้ผมถ่ายอยู่ฝนก็ตกครับเนี่ย ตกอะไรนักหนาไม่รู้ตกอีกแล้วตกทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปทดลองใช้กันดีกว่าครับเอามาครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะการใช้งานนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับก็แค่ปั๊ม ปั๊มปั๊มอย่างเดียวครับปั๊มเพื่อเอาอากาศเข้าไปนะครับอัดให้มีแรงดันนะฮะเมื่อต้นคลิปผมบอกไปแล้วว่ามันสามารถเปลี่ยนหัวได้เนาะกรณีเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็สามารถดึงตัวนี้ครับเพื่อไล่ลมออกได้เพื่อไม่ให้มันมีแรงดันค้างข้างในครับ นี่ออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวกดปกติเลยครับข้างถังนะครับไม่รู้ในคลิปเห็นกันไหมนะตรงนี้ครับมันจะมีเขียนบอกว่าต้องเติมน้ำเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเป็นลิตรนะครับ 0.5 0.75 นะครับ1ลิตรนะครับก็ดูไปตามนี้นะฮะตอนผมซื้อมาเนี่ยเขาแถมตัวนี้มาให้เขาจะมีบอกอยู่ข้างหลังนะครับว่าต้องผสมอะไรยังไงนะครับอย่างในเคสนี้เขาบอกว่าผสมน้ำยา3ฝาต่อน้ำ 0.75 ลิตรนะครับก็คือเราต้องเติมน้ำเข้าไปอ่ะถึงตรงนี้นี่ตรงนี้ครับ 0.75 นะครับแล้วก็ใส่น้ำยาไป ทั้งหมด3ฝา3ฝาเนี้ยนะฮะแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าปั๊มจนแรงดันเต็มแล้วก็ฉีดเลยก็เดี๋ยวเรามาลองผสมดูนะครับว่าจะได้ผลแค่ไหนนะฮะ มาดูครับว่าถ้าผมกดปุ่มนี้แล้วนะครับมันจะออกมาเป็นโฟมหรือมันจะออกมาเป็นน้ำนะครับ ดูดิ มันแบบเหมือนคาแคร์เลยอ่ะ โอ้ ใช้ได้เลย ด้านบนด้านบน โอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะคือผมมองแล้วว่ามันอาจจะเหนื่อยตรงที่เราต้องนั่งปั๊มนะครับเนี่ยพอหมดแล้วเราก็ต้องนั่งปั๊มเนี่ยเห็นไหมนั่งปั๊มเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับ ให้มีแรงดันอากาศข้างใน เนี่ยปั๊มเสร็จแล้วเราก็แค่พ่นต่อจะเหนื่อยแค่ตอนปั๊มนะครับง่ายและประหยัดดีครับสำหรับคนที่ไม่ได้จะเปิด car care นะฮะเมื่อกี้ผมผสมไป 0.75 ลิตรนะครับผมพ่นไปประมาณเกือบทั้งคันแล้วอ่ะหายไปนิดเดียวเองนะครับถือว่ามันประหยัดอยู่นะ ตอนนี้ครับผมก็พ่นรอบคันเรียบร้อยแล้วครับลดมา 0.25 เองอ่ะเพราะมันเหลือประมาณ 0.5 แล้วเก็บไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับข้างล่างให้ช่อง BikerBuffet ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เยอะๆนะครับเพราะว่าของดีก็อยากจะบอกต่อนะครับกับเจ้า IK Foam Sprayer ตัวนี้นะครับสั่งได้ทั้ง Facebook ครับผมจะปล่อยลิงก์ไว้ข้างล่างเผื่อใครสนใจอยากจะได้มาเป็นเจ้าของนะครับก็ใช้งานง่ายๆครับดูแลง่ายด้วยและก็ราคาไม่แพงนะครับยังไงนะครับวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจากช่อง BikerBuffet ในช่วงใช้ดีบอกต่อนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ